สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ เช้า วันนี้นะครับก็มาดูกันนะครับว่า บรรยากาศตอนเช้านะครับเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้นะครับก็มีลมพัดนะครับ ลมพัดแรงนะครับ และเริ่มแรงขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อ แล้วก็เป็นลมที่เย็นสบายนะครับในขณะนี้นะครับ ลมพัดในยามเช้าแล้วก็ดูนะครับเมฆความสวยงามของเมฆนะครับบนท้องฟ้านะครับ ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับเป็นความสวยงามของเมฆนะครับ นะครับแล้วก็ นี่นะครับก็เป็นดู บรรยากาศบนท้องฟ้าในขณะนี้นะครับสวยงามมากนะครับ นะครับนี่นะครับก็ บรรยากาศสวยๆณตอนนี้นะครับแล้วก็ เมื่อกี้นะครับเห็นพี่หนูนาสลีน่านะครับเดินไปทำอะไรกันนะครับขออนุญาตเลยนะครับ ขออนุญาตเดินไปดูเลยนะครับว่าเขาทำอะไรกันณขณะนี้นะครับ
เอาอุปกรณ์ที่บ้านให้แกมาเชื่อม vios ก็ไม่พอ ไม่มาดูก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย
อ่านี่นะครับก็
ทรุดเลยเนี่ย เนี่ยหลังนี้ก็ทรุดตามแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะครับนี่นะครับก็
ต้องหาอะไร
มาดูบ้านพี่
ต้องต้องเจาะเสาเข็ม
แยกเลย
ดูบ้านพี่ vios กันนะครับ
แยกหมดแล้วเนี่ย
เอา
ตรงไอ้
ก็ นี่นะครับบ้านพี่ vios นะครับเอียง
ดินใหม่อยู่
เอียงแล้วนะครับขณะนี้นะครับนี่นะครับ เริ่มเอียงแล้วนะครับเพราะว่าดินนั้นได้ทรุดลงนะครับ ดินทรุดลงแล้วนะครับในขณะนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับพี่ช่างพงนะครับก็
สนับสนุนเครื่องมือโดยพีน่านะครับพีน่ามีเครื่องมือครับ
มาช่วยกัน ทำบ้านให้กับพี่
ถ้าถ้ามันมีปัญหาก็บอกได้ค่ะเอาเครื่องมือมาช่วยได้ค่ะ
vios นะครับพี่ช่างพงนะครับก็ มาช่วยกันนะครับนี่นะครับก็ดินนั้นได้ทรุดลงไปแล้วนะครับขณะนี้นะครับนี่นะครับ หลังจากที่โดนน้ำกัดเซาะไปนะครับ ตอนที่ฝนตกเมื่อหลายวันก่อนครับแล้วก็
มันเป็นโพรงเหมือนรู
เออ
ไหนส่องดูดิเป็นรูเลยนี่
เป็นรูเลยครับเป็นรูเลย
โอ้ยเป็นรูเลยน่ะ
ตรงตรงนี้จะลงแล้วค่ะเนี่ย
น้ำกัดเซาะไปจนเป็น
เหมือนรูอะไรสักอย่างไงเนี่ย
ตรงนี้จะลงนะ
เป็นรูรูใหญ่เลยนะครับเป็นทาง
พังแล้วน่ะ
รู
เป็นทางน้ำผ่านนะครับเป็นทางน้ำผ่านนะครับ
รูปู่เลื้อยเข้าไปวะน่ะ
รือรูลูกหลานปู่เนี่ย
ลูกหลานปู่อ่ะ
เอา
เคยเคยเจออยู่นะอยู่หนองหนองคายอ่ะมันเป็นโพรงอย่างนี้แหละ
อืมเป็นโพรงเข้าไปเลยใช่ไหม
รูเข้าไปเลย
ใช่ครับ
แล้วมีรอยมันมีรอยด้วย มีรอยเกล็ดอ่ะ
อืม อ่ะจะมีรอยเกล็ดเนี่ยครับ
กว้างมากเลยนะครับ
มาดูทางนี้อ่ะโพรงข้างในอ่ะ
เดี๋ยวไปดูในบ้านหน่อยนี่ว่ายุบขนาดไหน
ดูข้างล่าง
เข้าไปดูได้ไหมนี่นาย
อืมสวัสดีค่ะสวัสดีพี่สาวนะคะสวัสดีคุณสมศนะคะถ้ารื้อทำใหม่นี่ไม่น่า
เปิดไปเลยผม บ้านผมไม่ไม่ค่อย นั่นแหละเป็นระเบียบ
นี่นะครับ
จะได้นะคะเพราะว่า
ก็
ก็ถ้าจะรื้อทำใหม่เนี่ยคงทำไม่
พี่ช่างพงนะครับก็
แรงเกิน
ได้
ตัวแรกไม่นอน
นะครับ
ฟังไหนเนาะฟังนี่ก่อน
นี่นะครับพี่ช่างพงก็กำลัง นะครับ เชื่อมเหล็กอยู่นะครับเพื่อทำเป็นเสายึดไม่ให้ บ้าตัวบ้านนั้นนะครับ
อืม ดินใหม่มาใช่ไหม
ทรุดลงไปอีกนะครับนี่นะครับ ตอนนี้บ้านก็ทรุดลงไปแล้วนะครับ
พี่พงษ์เอาเอาแค่ตรงนั้นเหรอจะอยู่เหรอพี่
นี่นะครับก็เป็นบริเวณ
เอาเอาแค่ตรงนั้นมันจะอยู่เหรอ
ข้างใต้ ใต้ตัวบ้านนะครับหรือเรียกว่าใต้ถุนนะครับ
หาเหล็กกล่องมาแล้วสั้นๆ เหล็กกล่อง
นี่นะครับ บ้านก็เริ่มทรุดลงแล้วนะครับในขณะนี้นะครับ และพี่ช่างพงนะครับก็เอาเหล็กมา
ใช่ค่ะเป็นศพของย่าหนิงเพราะว่าเนี่ยค่ะ
เชื่อมนะครับ เพื่อประคองบ้านไม่ให้ทรุดลงไปมากกว่านี้อีกนะครับ
เป็นศพของย่าหนิงย่าหนิงอยู่ตรงนี้ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูหลังบ้านกันนะครับ
ค่ะ ดินทรุดค่ะพี่พงษ์บ้านจะจะร่วงลงมาแล้ว ก็ให้ช่างพงเอาเหล็กมาเชื่อมค่ะ
นี่นะครับ ก็ จะเดินสำรวจบริเวณ ข้างหลังบ้านกันนะครับในขณะนี้
อืมไม่เหลือแล้ว ก็ลงด้วย
นี่นะครับก็บริเวณหลังบ้านครับ
อืม
เวลาฝนตกมาแต่ละครั้งนะครับก็ ดินก็จะค่อยๆโดนน้ำเซาะไปเรื่อยๆนะครับ
รื้อจริงเลยครับ พี่พงศ์บอกรื้อแน่นอนนะครับรื้อแน่นอน
นะครับตอน ตอนนี้ครับหลังบ้านก็ ดินก็เริ่มทรุดลงเรื่อยๆแล้วนะครับในขณะนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นบริเวณหลังบ้านนะครับ ดินก็เริ่มทรุดตัวลง มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนที่ฝนตกนั้นก็ น้ำก็ได้กัดเซาะ เอาดินออกมาเรื่อยๆนะครับจนทำให้ใต้ถุนบ้านนั้นเป็นโพรงแล้วนะครับเป็นโพรงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับพี่ช่างพงก็เลยเอาเหล็กนะครับมาตัดเป็นท่อนแล้วก็ เอามา เชื่อมนะครับประคองบ้านนะครับไม่ให้เอียงไปมากกว่านี้นะครับนี่นะครับพี่ พี่ช่างพงนะครับ ก็เอาเหล็กมาเชื่อมนะครับ ต่อกันนะครับประคองเสาบ้านมัน ไม่ให้ บ้านตัวบ้านนั้นทรุดลงไปมากกว่านี้อีกนะครับตอนนี้บ้านก็ทรุดลงไป นะครับ นี่ครับพี่ช่างพงก็เอาเหล็กมา
ตกมาแบบว่า
เชื่อมต่อกันนะครับประคองตัวบ้านอยู่นะครับ
ขาหักเลยค่ะ ตกจนขาหักเลยค่ะแม่ต๋อม ตอนนี้กำลังเข้าเฝือกอยู่ค่ะแม่
บ้าน
ตอนนี้กำลังเข้าเฝือกนะคะแม่
จ่าเก่าเนอะ ตอนนี้ vios อยู่นะครับ
เพราะว่า
อยู่ไปก็ผวาไปกลัวบ้านพังครับ
ตกหลุมพรางมาแล้ว
ฝนตกมาอีกทีนี้เป็น
คืนเนี่ยแก
มีพายุ
เรื่องแน่นอนครับเนี่ย
คืน
มาล
ข้าง
เนี่ยแกไม่ได้
งกกอกอีกเร็วๆ
ล่างเนี่ย
แก
เป็นรูหมดแล้วนะครับเนี่ย
นี้เตรียมตัวนะคะโอ้โหถ้ามีพายุ
แกไม่ได้นอนเมื่อคืนน่ะ
ข้างล่างนี่เป็นรูหมดแล้วนะครับ
มาอีกนี่คงไม่เหลือค่ะ
เพราะว่าแกนอนด้านนอกพี่ vios น่ะไม่กล้าเขานอนด้านใน
ถ้ามีพายุมาอีกคงไม่เหลือ
นี่นะครับพี่ช่างพงก็กำลัง เชื่อม
โอ้
เหล็กอยู่นะครับ
สลับแล้วค่ะขออภัยนะคะกำลังสลับ
มันลงหมดแล้วนี่ ใช่ รื้อไหม รื้อไหม
ยายไปไหนอ่ะ ยายไม่ซื้อลูกชิ้นเหรอ อ๋อ อ๋อแล้วไม่ขายเหรอ อ๋อช่างมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ต้องต้องไปดูช่าง
บ้านหลังนี้มันทำไว้เฉย
นี่มันลงมาจริงบ้านหลังนี้ เอ็นมาแล้วนะครับ
นี่นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าว่าแผ่นเยี่ยมนั้นทะลุปุ๊บก็ล้มเลย
ใช่
เพราะว่าดินข้างล่างมันหมดแล้วนี่ตรงนี้
ครับดินทรุดหมดแล้วนะครับ ในขณะนี้นะครับก็
ต้องไม่มองสองข้างล่างเป็นลงลง
ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เป็นโพรงหมดเลยนะครับ
เป็นโพรงหมดแล้วนะครับ
ข้างล่างก็เป็นโพรงหมดเลยพร้อมที่จะถล่มแล้วตรงนี้
นั่นเป็น
เฮ้ย
พูดผิดพลาดหรือเปล่า
ใครตัดสินใจได้นี่
เดี๋ยวต้องเอาใหม่ต้องตัดออกเท่านี้ บ้านเหมือนจะล้ม
ต้องต้องไปหาเสาเข็มมา
มันเป็นทางน้ำ
ใครตัดสินใจได้นี่บ้านหลังนี้
เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาอยู่หรือเปล่าพี่
ที่ว่าวัน
เราจะได้
นี่นะครับพี่ช่างพงก็ เชื่อมเหล็กอยู่นะครับ
โทรเกม
เพื่อ เอาเหล็กมาเชื่อมต่อกันเพื่อให้ตัวบ้านนั้นอยู่ อยู่ได้นะครับ ประคองตัวบ้านให้อยู่นะครับ
เฉพาะหน้าไปก่อนก็เอาเหล็ก
ก็พี่ช่างพงก็แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าต่อไปนะครับ
ประสานกับตัวบุญนะครับนะเชื่อมติดกันเลย ใช่ไหมช่างพง
ใช่
เออต่อไป
ใช่นะ
ไม่เอาขวางยาวเลย ขวางยาวอย่างเงี้ย
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ให้มันทำเลย